โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะจากที่มีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ทางราชการของทางข้าราชการตำรวจนะคะซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาจันทบุรีของเราก็ได้มีการต้อนรับท่านผู้การท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีคนใหม่นะคะโดยในวันนี้ค่ะทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้มีการจัดพิธีรับมอบหน้าที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยวันนี้นะคะเวลา เก้านาฬิกาค่ะที่ อาคารหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี วันนี้ได้มีการจัดให้มีพิธีรับมอบแฟ้มหน้าที่และรับมอบธงประจำหน่วยงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีโดยตามที่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แต่งตั้งให้พลตำรวจตรีสุวิชาญ ยานกิติกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญดำรงตำแหน่งใหม่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในวันนี้นะคะมีพิธีค่ะที่เป็นการพิธีมอบหน้าที่ผู้บังคับการนะคะก็จะมีทางข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะคะเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากเลยค่ะ โดยทั้งนี้ท่านพลตำรวจตรีสุวิชาญ ยานกิติกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีท่านได้กล่าวในพิธีนะคะว่า ในฐานะที่พวกเราเป็นข้าราชการตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมีภารกิจและหน้าที่ซึ่งจะต้องสัมผัสและใกล้ชิดกับประชาชนโดยตรงมีผลทั้งที่เป็นคุณและเป็นโทษกับประชาชนผมจะขับเคลื่อนการปฏิบัติงานโดยนำนโยบายของรัฐบาลและนโยบายการบริหารราชการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองมาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่และขอให้ข้าราชการตำรวจทุกคนร่วมกันขับเคลื่อนให้ปรากฏผลชัดเจนเป็นรูปธรรมขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่สมกับการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อให้ประชาชนรักและศรัทธาและเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติงานของตำรวจอันจะนำมาซึ่งการให้ความร่วมมือยอมรับและมีส่วนร่วมสนับสนุนภารกิจต่างๆของตำรวจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะนี่ก็เป็นถ้อยคำนะคะที่ท่านได้กล่าวในพิธีวันนี้ค่ะ